สบายดีครับวันนี้ครับ
อันนั้นดีพอดีผมไม่รู้ครับ ผมว่า
โอ
ลูกถ้าบ่สอนใจทำงาน
้ยขาวแท้เนาะนุ่นเอ้ยนุ่นเอ้ย
สิสอนให้เฮ็ดหยัง
นุ่นไม่มีประโยชน์นะครับตอนนี้
นี่เด้คนกลาง
สอนให้มันขาพ่อขาแม่บ่
ไหน อะไร
สอนให้มันพ่อขาแม่มันก็ไม่ใช่เนาะ
ขาวขาวขาวว่าสิบ่ลงหรอก
พี่
นิดหน่อยบ่
นี้เราก็จะมารีวิวร้านกาแฟนะครับพาคุณนายนะครับ คุณนายคนดังครับมีแต่คนดังมาครับ
โอเคครับเป็นพ่อใหญ่บ่
ป้า มาจอดกับเฮดวันเลยครับ
เป็นจังได โอ้ผมบ่ได้ครับ
เดี๋ยวต้อง นี่แหละครับอาชีพบริการครับอาชีพบริการ
แล้วว่าแต่
เรามีอาชีพบริการนะครับปกติขายบริการครับ
เจ้าน่ะว่าแต่ผู้อื่นลวงเด้อ
วันนี้ว่าบริการ
รอยเจ้าหา
เจ้าของขึ้นลวง
มา
เจ้าของน่ะลวง
กันล่ะ
เมียเอาแมสของไปไว้
เราจะให้แม่เบิ่งหน้า
นี่นะ
เขาประคองให้ได้เหิงว่ะ
เมีย
เอาอยู่บ้านนั่นเด้
โอ้ย
จะได้ไอ้
มันลวงแห้งจ้าเนาะ
ว่าแต่คนอื่นลวงแล้วอ่ะลวงคือกันล่ะ
นี่แหละโอไมครอนมันเข้ามาเขาต้องสองชั้นคล้องข้อไว้
ของฉันนะ
หนังนุ่น
แขนซ้ายไปพุ่นไม่ยังกลัวนั่นน่ะ
อะไรเหรอพี่โดม
มันมี
เอ
เราจะกินอะไรนะกินกาแฟไหมนี่ตัวน้อยๆนี่กินกาแฟไหม
อ
ไม่มันกินโกโก้
ทำไมต้องตรงง่ายๆนั่นแม่
กูกู
โกโก้
ที่ไปโยกให้หยัง
เขาจะมาก็ใส่ โอ้ นิสัยไม่ดีเด้อคอเคล็ดเลย
เดี๋ยวพี่จะไปขายรถทิม
ไปขายหินเลย
รถบ่ดีครับ
ก็มีทางออกไปแต่ดูเปิดเบาะ
โอ้ยคือบอกประตูหลังรถกระเทิน
เกือบเลยละ
อันนี้เป็น คาเฟ่นะครับ360หรือ360หรือ361หนูจำไม่ได้พี่น้อง กูครับก็จะเป็นบรรยากาศ ข้างทางครับ เราจะมายามลงฝนนะครับ
นี่ดิ
ปิดเหรอ เขาให้ย่างดนป่ะนี่ ฮะ
บ้าบอกที่นี่ไม่ใช่ร้านขายน้ำ เชียร์ด้วยเด้อ
361บ่30
เขาเรียกอะไรดิ เขาเรียกอะไรครับ
361
361
ไม่มีตาอ่านเลยครับ
มามาดูมา
ไม่ขายตรงป้ายด้วย
คนหลายบ่แต่ละมือนี่
หลายเต็มสองร้าน ปกติเสาร์อาทิตย์กับมื้อวันสำคัญเนี่ยคนจะหลายบ่มี
เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
กูนับบ่ถ้วนเลย หมุนเข้าหมุนออกเลยครับ บางเทื่อก็จอดข้างนอกกันนะ
อ๋อมื้อนี้ถือว่าเป็นวันธรรมดาอยู่เสาร์อาทิตย์นี่หลาย
มื้อเช้าก็เต็มเลยสองร้านไง ก็ข้างล่าง
ขี่ผ่านอยู่บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังแหม โอ้เอาเบิดเลยตัวนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้ ร้านอาหารนะครับวงดนตรีอีกก็จะมีร้านชาบูอีก บรรยากาศครับ ผมบ่มักดอก มาเที่ยวผมมักมารีวิวครับ361 361 Beyond Coffee ก็จะประมาณนี้ครับ เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากครับ ติดถนนใหญ่ครับ สุรินทร์ปราสาท เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างใน บรรยากาศครับโดยรวมครับ โอ้ กาแฟน่าดื่ม เออ
บาร์บีคิวมันจะ เด่นอยู่ด้วย
อุ้ยนักศึกษาไปเลยยังบอกเขาเนี่ย้
โอ
ไม่กินบาร์บีคิว
เป็นอาคารที่อันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จ
น้อยๆ ฮะ
โอเค
เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเหลือง
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นตึก เขาจะทำ ร้านชาบู แล้วก็สวนอาหาร แล้วก็เป็นสวนดนตรีทางฝั่งนู้น ไม่อยากว่ะ บาร์บีคิว บาร์บีคิว
ข้างหลังมันเป็นที่ท่องเที่ยว
นั่นมันมีรีสอร์ทไหมนุ่นแถวนี้
เขาไว้ชมดาวหรือเปล่า
ข้าไปซื้อหนักไหม
ฮะ
โลโก้กาแฟ อันนี้ก็จะมี
โรงคั่วอ๋อพี่จะทำโรงคั่วที่นี่เลย อ๋ออีกประมาณเดือนหนึ่ง
อาหารครับ
ก็ เปิดเต็มระบบก็วันที่25เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ เปิดเต็มระบบใช่ไหมอยู่เส้นสุรินทร์ตรง
ก็ไม่แพงนะครับ อาหาร
สุรินทร์ปราสาท
เส้นสุรินทร์ปราสาทค่ะ
โอ้อันนี้ก็คือ
รู้ราคาถูก
เปิดเป็นแบบเริ่มๆไปก่อน
ค่ะ
ขายน้ำขายนี่ครับ
ฮะ
ทางนี้จะเป็นโซนอาหาร
อันนี้เขาเรียก
จานเดียวบาร์บีคิว
จะมีอะไรบ้าง
บาร์บีคิวครับ
ก็คือ
จะจักบาทซ้ำนี่
ก็มีแบบพิซซ่าค่ะ
ไม้ 20 จ้า
ไม้ 20 ครับ
สปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
20 บาทค่ะ
อ๋อให้20 บาท
กะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายในนี้ก็ได้ถ่ายเลยค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่กับกาแฟ
ก็จะมีอาหารครับ ไม่แพงนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นไม้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารทานเล่นนะคะ
กาแฟ อาหารทานเล่น
อันนี้ชุดละ 50
ค่ะ
ทานจริงๆห้ามทานใช่ไหม
ลูกชิ้นก็ชุดละ50ทานเล่นค่ะ
คือต้องทานเล่นๆอย่างเงี้ยห้ามทานจริงๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้โรงบดกาแฟ
เปิดโดนยังนี่
เปิดได้เท่าไหร่แล้ว
เปิดได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะลูกค้าค่ะ
2 เดือนแล้วบ่
2 เดือนแล้ว แต่เราเป็น
นึกว่าร้านก่อสร้างร้านอะไรอยู่
คนบ้านนอกไง เรามัวแต่เกี่ยวข้าว
<laughs>
เราเลยไม่รู้ชั่วคราวไง ก็ถือว่าสวยนะครับสวยมาก
บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวพาไปดูวิวครับ โอ้ยวิวสวยๆ จะมีฝั่งนี้ วิวสวยมากเลยครับ ฝั่งนี้ วิวสวยครับ นักศึกษาก็สวย นี่ครับ จะเห็นทั้งหมด อันนี้เป็นทางขึ้น ชมวิว ชมวิว
บรรยากาศสวยมาก ดมบรรยากาศสวยอ่ะ
ข้างในก็จะเป็นกาแฟครับ
บรรยากาศ
สั่งกาแฟ
ใครไปสั่งน้ำให้ยัง อ๋อ
เนียงมาบ่อยไหมที่นี่
มาที่นี่บ่อยไหมครับ
เพิ่งมา เราเรียนอยู่ไหนนี่ชีวะบ่
อยู่นิคมค่ะ
อ๋อการอาชีพ
ปราสาทนะ เอาแล้วทำไมมากินน้ำไกลจัง
เขาหิวเขาไปกินได้เลย
ที่ปราสาท โบที่ปราสาทไม่มีน้ำขายอ่ะ
อืม
อ๋อมาถ่ายรูป โอ้ อำเภอปราสาทมาจากนี่ก็ประมาณ20 โลได้ไหม
20 โลจากปราสาทไปนิคมอีก 15
อันนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม อ๋อขี่รถกระบะมา
แฟนไปรับ
เอาแฟนมารับเขามีพัดลมแล้วครับ
ความนะ
เขามีพัดลมแล้วไง
วิวดีครับวิวดี
ลวงยี่หลีวะ
ช่างเหี่ยวก็หลวงมากครับเมียไม่อยู่
ประมาณกี่ไร่เอาตะดมว่าประมาณกี่ไร่
นี่
อืม40ไหม
ถึงนู่นมั้งนู่นถึงนู่น
ถึงนู่น มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลย
20 ไร่เลยมั้ง
ก็ อันนี้ป้อมทางหลวงเนาะแล้วก็อันนี้อะไรนะสีไพศาลใช่ไหมเสียงไพศาล
ใส่ อยู่ใส่แล้วนี่
นี่ไง
เชียงไพศาลนี่
ก็นี่ทรัพย์อนันต์อยู่ตรงนี้ ฮะ
หืม
เขาไม่ให้นั่งด้วยพอดีมันไม่มีเก้าอี้ว่างไงก็เลยนั่งไม่ได้ เอ็งไปขอเก้าอี้เขานั่งเลยดิ
อันนี้แก๊งคุณหลอกดาวครับ
ปกติมันต้องทำสูงกว่านี้นะ ถ่ายรูปต้องทำสูงแล้วออกอ่ะอันนี้เหมือนเราจะตีลังกาไปเลยเนี่ยนะประดมเนาะ
น้องไปตายอืดตายอยากมาจากไหนครับ น้อง <laughs> กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆ
เนี่ย
อร่อยไหมอ่ะ
วันนี้เขาเรียกอะไร
กินได้หรอ
พ่อแม่จำไปแดกอยู่บ้านลูกมากินบาร์บีคิว
ตามมา
ประดมเลยพาไปถ่ายนักศึกษาเซอร์เวียเดินไปทางเดียวยิ้มใจ
ฝนเอ้ย เขาบอกน้ำดี
เขาบอกบ่
เดินมุกใส่
ฮะ
เขาบอกบ่
เป้าแล้ว
เรา
เขาบอกว่า
มาจากปราสาทเนาะ
อันนี้น้องกับเป็นคนสื่อจะทำเป็นคนกิน
ถึง2 อาทิตย์เลยนะ
มาไหน
ถึงมากไหม
เอาขึ้นมาอยู่บ่
ก็มาวันนั้นไง
ขี่รถไปหาไอ้นุ่นที่บ้านบ่เราก็มานี่จักคน
มาสองคน
ไม่ได้พากิ๊กมานำนะ ไอ้นุ่นไหมไอ้นุ่นไหม
บ่มี
ไม่ได้พากิ๊กมานำ
บ่ บ่
มาหาว่าดามหน้า เอาหน้าขึ้นหน่อยๆแบบไทยขึ้นหน้าไงวะ ปกติหน้าหน่อยๆนึง
กล่องมันหลอกลวง กินให้หมดเลย
บอ
ไปล่ำอยู่บ่คือได้เฮ็ดคิว
มันไม่เผ็ด บอก
ฮะ แต่ละกี้คิวดกบ่
จะชี้มาอะไรทางนี้อ่ะ
มันร้อน
หาข้อเปรียบเทียบ
มันร้อนแล้ว
หาข้อเปรียบเทียบว่าคิวเท่านั้นเท่านี้ไง อร่อยไหมอ่ะ
แซ่บๆมันเผ็ดนิดๆอ่ะอร่อยใครแน่ก็ไม่ดีดปากอยู่ ทำไมดีดปากอยู่ทั้งเจ็บทั้งบ่แซ่บ
ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่พี่หลอกหนูนี่
พี่ไม่เคยหลอกน้องหรอกทำไมจำเป็น ปกติมันจำเป็นตลอดเอา ฝากช่องบ่ฝากช่องบ่โสดบ่ตอนนี้ ตอนนี้โสดบ่
ไม่รู้
มี FC อยากติดตาม
จะเป็นแค่ไอ้ดมผ้า อย่างมาลาวอะไรนะพี่ดม
มาล่ะจำไว้ตลอดชีวิตจะไปกินมัน
เขาก็เลยว่าเอา
เผ็ดแล้วก็บ่แซ่บ
แซ่บ
อันนี้แซ่บครับแซ่บ
แซ่บ
เอา พอๆกันครับสบายดี
ไอ้ร่าง